พาเพื่อนๆมาดูดอกราชาวดีสีม่วงของนางค่ะ ราชาวดีสีม่วงเป็นไม้พุ่ม พุ่มเตี้ยค่ะเพื่อนๆ นางพยายามที่จะให้เขาสูงแต่เขาไม่สูงค่ะ แล้วเขาก็สลัดกิ่งทิ้งด้วยค่ะ ราชาวดีจะมีกลิ่นหอมมากค่ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมคล้ายๆเป็นกลุ่มตระกูลเดียวกับดอกสีม่วงค่ะ กลิ่นจะคล้ายๆลาเวนเดอร์ประมาณนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ นางไม่ทราบว่าราชาวดีพื้นเพมาจากไหนนะคะ แต่ว่า เท่าที่เลี้ยงเขาจะไม่สูงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะทิ้งกิ่งด้วยค่ะ กิ่งจะตายไปเรื่อยๆค่ะ แล้วออกกิ่งใหม่ ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดอกไหนบานนางก็จะพาเพื่อนๆไปดูดอกนั้นเลยค่ะ รักเพื่อนๆค่ะ